สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงที่สามแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปจำได้ไหม ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม แล้วก็การหามุมภายในใช่ไหมคะ ในชั่วโมงที่สามนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ก็ไม่ยากไปดูกัน ไป อ่ะการหาความยาวรอบรูปเราก็เรียนมาหลายรูปแล้วนะคะ ทั้งรูปสามเหลี่ยมก็เรียนแล้ว รูปสี่เหลี่ยมก็เรียนก็เรียนแล้ว มันก็มีหลักการเดียวกันเลยก็คือ การหาความยาวรอบรูปก็ตามชื่อมันเลยก็คือหาเส้นรอบๆเนี่ย หาแค่เส้นรอบๆเนี้ย เขาเรียกว่าความยาวรอบรูป ไม่เกี่ยวกับข้างในนะ ถ้าสมมุติว่าหาข้างในด้วย คือการหาอะไรนะ เคยสอนไปแล้ว คือการหาพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับข้างใน เพราะเราไม่ได้หาพื้นที่ เราหาความยาวรอบรูปโอเคนะ อ่ะเราลองมาดูรูปนี้ว่ามีความยาวรอบรูปเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิม เหมือนที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาเส้นทุกเส้นมาบวกกัน เส้นแรกก่อนเลย อ่ะลืมอธิบาย จำได้ไหมที่ครูบอกว่าขีดหนึ่งขีดเขามีไว้เพื่ออะไร มีเพื่อแสดงว่าเส้นนี้ที่มีหนึ่งขีดกับเส้นนี้ที่มีหนึ่งขีดมันทำไมคะ เท่ากันก็หมายความว่าถ้าเส้นนี้ยาวห้าเส้นนี้ก็ต้องยาว ห้าถ้าเส้นนี้อ่ะเห็นไหมสองขีดสองขีดหมายความว่าอะไร ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่า ถ้าเส้นนี้มันเท่ากัน ถ้าเส้นนี้ยาวสองเส้นนี้ก็ต้องยาวสองเห็นไหมคะอ่ะลองหากันเลยความยาวรอบรูปของรูปนี้เท่าไหร่ รูปแรกเท่าไหร่ สิบ บวกอีกเท่าไหร่คะ สองบวกอีกเท่าไหร่ห้าบวกอีก สิบสามบวกอีก นี่ข้างนี้อย่าลืมนะ มันไม่ใช่แค่สิบสามแค่นี้นะคะ มันยังมีข้างนี้อีก ก็บวกอีกเท่าไหร่ ห้าบวกอีกเท่าไหร่ ตรงนี้อีก สองนะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้ความยาวรอบรูปทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ่ะ สิบบวก สิบสามก็เป็นเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสามบวกอีกเท่าไหร่ เจ็ดมาจับคู่กับเจ็ดก็เป็นเท่าไหร่ สิบสี่เพราะฉะนั้นรูปนี้ยาวทั้งหมดเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดนะคะ รูปนี้ก็ยาวทั้งหมด สามสิบเจ็ดหน่วยเป็น เอ้า เอ้า รูปนี้ก็ยาวทั้งหมด สามสิบเจ็ดหน่วยเป็นอะไร เซนติเมตรตามเขาเลยนะคะ เห็นไหมถ้าเขาไม่ได้แปลงหน่วยหน่วยเหมือนกันก็คือเซนติเมตรเหมือนเขาเลยนะ เราก็ไม่ต้องไปแปลงโอเคนะ อ่ะ ลองไปดูรูปต่อไปว่าเราจะทำกันได้ไหม นักเรียน นักเรียนเปิดในหนังสือหน้า ห้าสิบห้า ไปพร้อมครูเลยนะคะ ในหนังสือหน้า ห้าสิบห้า นะ อันนี้คือตัวอย่างจากในหนังสือของนักเรียนนะคะ ลองดูอ่ะช่วยกันทำ หาความยาวรอบรูปต่อไปนี้ให้นักเรียนเขียนเหมือนเดิม ถ้ามีเฉลยให้เขียนก็ถ้าครูเฉลยไปแล้วให้นักเรียนเขียนตามไปด้วยเลยนะคะ จะได้จำได้เนาะ อ่า หาความยาวรอบรูปเหมือนเดิม ก็คือเอาเส้นทุกเส้นมา บวกกัน เส้นที่หนึ่งยาวเท่าไหร่ เจ็ด เส้นที่สองเท่าไหร่คะ ห้า บวกอีกห้า เส้นที่ โอ้ย เส้นที่สามเท่าไหร่ เส้นที่สาม หก เส้นที่สี่และเส้นนี้เท่าไหร่ อ่า แปด แล้วก็อีกเส้นสุดท้ายคือ สาม เอ๊ะ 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 แต่ครูลืมเส้นหนึ่ง ครูลืมเส้นนี้ ครูลืมเส้นนี้ใช่ไหม เห็นไหมมันมีขีดอะไรอยู่ มันมีขีดสองขีด แสดงว่าไปตรงกับสองขีดของเขาก็คือเส้นนี้ยาวอีกเท่าไหร่ หก บวกอีก หก เพราะฉะนั้นรูปนี้ยาวทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ้าว ช่วยกันคิดเร็ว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  ติ๊กตอก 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 สามสิบห้า หน่วยเป็นเซนติเมตร โอเคนะ ต่อไปรูปนี้นะคะก็เป็นข้อที่สองของหน้า ห้าสิบห้า เหมือนกันให้นักเรียนดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ เส้นเห็นอย่างหนึ่งคือ มีเส้นขีดเดียวทุกทุกอันเลยเห็นไหม มีขีดเดียวขีดเดียวทุกอันเลย หมายความว่าอะไร ก็นี่ไง มันยาวเท่ากับห้าเซนติเมตรเท่ากันทุกอันเห็นไหมเขากำหนดมาแล้ว เพราะฉะนั้น รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมด้าน ด้านอะไร เป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เขาเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมด้าน เออไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า ครูพูดผิด เป็นรูปกี่เหลี่ยม หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เขาเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมด้าน หกเหลี่ยมด้าน เท่า โอเคนะ อืม หกเหลี่ยมด้านเท่านะคะ รู้ชนิดของรูปหลายเหลี่ยมไปแล้ว แล้วทีนี้มาหาความยาวรอบรูปกัน ง่ายมากเลย ด้านทุกด้านทำไม ยาวห้าเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นมันมีกี่ด้านนะ หกด้าน ก็ห้าคูณอะไรได้เลย ห้าเซนคูณหกด้านเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบ เพราะฉะนั้นรูปนี้ยาวทั้งหมด สามสิบ เซนติเมตร โอเคนะคะ พอทำกันได้ใช่ไหม ลองมาทำข้อต่อไปกันดู อ่ะ อันนี้เหมือนกันเลย เห็นไหม เหมือนข้อเมื่อกี้เลย เหมือนข้อเมื่อสักครู่นี้ก็คือด้านทุกด้านทำไมยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเรามาดูชนิดของรูปหลายเหลี่ยมรูปนี้ก่อน มันคือรูปอะไร หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม เก้าเหลี่ยม สิบเหลี่ยม เพราะฉะนั้นรูปนี้เป็นรูป สิบเหลี่ยมนะคะ สิบเหลี่ยมด้านอะไร ด้านอะไร เห็นไหม มันเท่ากัน เขาก็เรียกว่าสิบเหลี่ยมด้าน เท่า อ่า สิบเหลี่ยมด้านเท่า แต่โจทย์ให้หาความยาวรอบรูป เพราะฉะนั้นก็ง่าย เหมือนข้อเมื่อสักครู่เลยก็คือ เห็นไหม แสดงว่าด้านทุกด้านยาวเท่าไหร่ สามจุดสอง นักเรียนก็เอา สามจุดสอง คูณกี่ด้าน สามจุดสอง ก่อน สามจุดสอง คูณกี่ด้านคะ สิบ ด้าน เพราะฉะนั้นรูปนี้ยาว เท่าไหร่ รูปนี้อ่ะใครยังคูณจุดทศนิยมไม่เป็น สามจุดสอง คูณสิบ เวลาคูณให้เอาจุดออกก่อนแล้วค่อยมาใส่ที่หลังมันก็จะได้เท่ากับ สามสิบสอง คูณสิบ อ่าก็เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ เมื่อกี้มีจุดทศนิยมหนึ่ง หนึ่งตำแหน่งเราก็เติมเข้าไปเพราะฉะนั้นรูปนี้ยาวทั้งหมด สามสิบสอง เซนติเมตร พอทำกันได้เนาะ อ่านักเรียน อ่ามาถึงรูปนี้มีโจทย์ด้วยเพราะฉะนั้นนักเรียนลองอ่านโจทย์ด้านบนนะคะเขาบอกว่าให้ทำอะไรเนี่ย ถ้ารูปนี้มีความยาวรอบรูป ยี่สิบสี่ เมตร โจทย์ถามว่าเส้นตรงอันนี้คือสัญลักษณ์เส้นตรงนะจำได้ใช่ไหมเส้นตรง เอ บี มีความยาวเท่าไหร่นักเรียนอันนี้มีโจทย์ด้วยไม่ใช่ให้เราหาอย่างเดียวแล้วเขาบอกว่าความยาวรอบรูปทั้งหมดเนี่ยเขากำหนดมาแล้วว่าเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ เมตรเพราะฉะนั้นอ้าวทำยังไงล่ะทีเนี้ย มีอย่างหนึ่งก็คือวัดเอา วัดเอาได้เหรอเป็นเมตรอะไม่ได้นะเออไม้บรรทัดไม่พอนะลูกอ่ะเห็นนี่ไหม รูปนี้ มียี่สิบสี่เมตรใช่ไหมทั้งหมดรูปนี้เอาไปเท่าไหร่แล้ว จากทั้งหมดยี่สิบสี่เมตรรูปนี้เอาไป สี่จุดแปด รูปนี้เอาไปเท่าไหร่ รูปนี้ก็เอาไป เจ็ดจุดสอง เพราะฉะนั้นสองเส้นนี้ เอาไปเท่าไหร่แล้วสองเส้นนี้เอาไปเท่าไหร่ อ่ะ สี่บวก เจ็ดเท่ากับ สิบเอ็ดทดอีกหนึ่งเป็น สิบสองอ่ะสิบสองลบยี่สิบสี่เห็นไหมสองเส้นนี้เอาไปสิบสองแล้วนะ สิบสอง ลบอ่ะยี่สิบสี่ลบสิบสองเท่ากับเหลือเท่าไหร่เหลือสิบสองเพราะฉะนั้น อีสองเส้นที่เหลือเนี่ยคือมันต้องทำไมคะ ยาวรวมกันเนี่ยเกินสิบสองได้ไหม ไม่ได้น้อยกว่าสิบสองได้ไหมไม่ได้ก็คือสองเส้นนี้มีสิทธิ์ยาวได้แค่ สิบสอง เส้นละสิบสองใช่ไหม ถ้าเส้นละสิบสองเกินไหม เกินไหมเนี่ยสองเส้นนี้ก็สิบสองแล้ว สองเส้นนี้ก็สิบสองแล้วมาบวกอีกสิบสอง สิบสอง สิบสอง สอง สาม สิบหก สิบสอง สาม สามสิบหกเกินไหมเกินเขากำหนดให้แค่ยี่สิบสี่แต่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่ามันมี ขีดเนี่ยสองขีดหมายความว่าภายในภายในอีกสิบสองเมตรที่เหลือ สองเส้นนี้ต้องมีความยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นก็แบ่งครึ่งเลย ก็สิบสองหาร สิบสองหารสองเท่ากับเท่าไหร่ หกเพราะฉะนั้นสองเส้นนี้ก็ยาวด้านละเท่าไหร่คะ หก อ่าลองดูซิว่ามันใช่ไหมลองตรวจคำตอบด้วยนะว่ามันใช่ตามที่เราคิดไหมลองเอามาดูอ่ะ สี่จุดแปดบวกเจ็ดโอ้ย สี่ จุดแปดบวก เจ็ดจุดสองเท่ากับเท่าไหร่บวกเส้นบวกเส้นบนกับเส้นล่างก่อนเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ แปดบวกสองเป็น สิบทดหนึ่งไว้ตรงนี้อ่ะเจ็ดบวก เอ้ยสี่บวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่สิบ สิบเอ็ดทดตรงนี้เป็น สิบ สองก็เป็น สิบสองจุดศูนย์ เห็นไหมเข้าใจใช่ไหมคะ อ่าเห็นไหมว่าเส้นนี้เอาไปสิบสองแล้วมันก็เหลืออีกแค่ สิบสองเพราะมันยาวได้ไม่เกินยี่สิบสี่ใช่ไหมคะนี่สองเส้นนี้ต้องยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งครึ่งเลยก็เป็นด้านละหกอ่ะก็ บวกอีกหก บวกอีกหกก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่ เมตร คิดคิดทันไหมตามทันอยู่เนาะถ้าใครไม่ทันก็สามารถส่วนตัวมาหาครูได้นะคะ ต่อไปถ้ารูปนี้เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมรูปเจ็ดเหลี่ยมนะเจ็ดเหลี่ยมจริงไหมหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมถ้ารูปนี้ เป็นรูป เจ็ดเหลี่ยม โอ้ ถ้ารูปนี้เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมที่มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ สี่สิบสองวา แต่ละด้านยาวเท่ากันสี่สิบสองวา แต่ละด้านต้องยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมดกี่ด้าน เจ็ดด้านนักเรียนก็เอามาทำอะไรเลย หารเจ็ดนี่ไง ว่าจะได้คนละด้านละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สิบสองเพราะฉะนั้นยาวด้านละ หก อะไรหกวา หกเจ็ดสี่สิบสองหกวา อ่าเห็นไหม หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองโอเคนะ อ่าไป พอทำกันได้อยู่เนาะ อ่างานนะคะนี่คืองานสำหรับนักเรียน งานสำหรับวันพุธที่สิบสามมกราคม ให้นักเรียนหาคำตอบในหนังสือเรียนหน้าห้าสิบเจ็ด โดยแสดงวิธีทำตามตัวอย่างหน้าห้าสิบห้าวาดรูปให้สวยงามนักเรียนคนใดที่ทำใส่สมุด ก็ ที่สำหรับจะถ่ายรูปมาส่งนะคะก็ให้เขียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นวิชาหน้าเลขที่ทำอะไรทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์ต้องเขียนอย่างนี้ทุกครั้งนะคะเวลาถ่ายรูปมาครูจะได้ไม่สับสนเพราะนักเรียนเยอะเนาะจะได้รู้ว่าของใครเป็นของใครโอเคนะคะ ไปแล้ว เจอกันใหม่